จริงๆ การให้คนท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทในการนำเที่ยว นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ แล้วก็เป็นหูเป็นตาให้กับชุมชนแล้วนะครับ ก็ยังทำให้ข้อมูลต่างๆ นั้นถูกถ่ายทอดออกมาผ่านประสบการณ์จริงอีกด้วยครับ เช่นเดียวกับที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะครับ จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ ที่ล่าสุดก็มีความพยายามในการพัฒนาศักยภาพภาษาอังกฤษของนักเรียนแล้วก็ชาวเลอูรักละโวย เพื่อให้สามารถที่จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวได้อย่างเข้าใจครับ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะและชาวเลอูรักละโวยตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองจังหวัดสตูล เข้ารับการอบรมฝึกทักษะการสื่อสารและพูดภาษาอังกฤษ แนะนำเส้นทางไปยังสถานที่สำคัญบนเกาะครับ นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว เพื่อรองรับนโยบายการเปิดประเทศ ของการอบรมในการแก้ไขปัญหานักท่องเที่ยวถูกหลอก และช่วยเหลือนักท่องเที่ยวประจำปี 2565 มีผู้เข้าร่วมอบรมมากกว่า 80 คนครับ ทางรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลบอกว่าเกาะหลีเป๊ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก ก็เดินทางมาท่องเที่ยวตลอดทั้งปี และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับหลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย จึงต้องเตรียมบุคลากรด้านการท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนในพื้นที่อย่างเช่น ชาวเลอูรักละโวย เพื่อให้การต้อนรับและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ครับ
หลักๆ แล้วเราต้องการที่จะให้ความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวก ดูแลสอดส่อง เรื่องของการหลอกลวงนักท่องเที่ยว เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน แล้วก็การให้ข้อมูลนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องการที่จะปลุกจิตสำนึกว่า ชาวเกาะหลีเป๊ะเนี่ยโชคดีมากนะที่นักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกเนี่ยเดินทางเข้ามาเยี่ยมพวกเขา อยากให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ
มีข้อมูลจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลนะครับที่พบว่าตั้งแต่ตุลาคม 2564 จนถึงตอนนี้ มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาที่เกาะหลีเป๊ะแล้วเกือบ 180,000 คนเลยทีเดียวครับ